สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้หน่อไม้มาแล้วนะคะ ยายก็ปอกให้แล้วนี่ก็จะมาทำการแปรสภาพนะคะ หน่อไม้นะคะให้นะคะเป็นเส้นนะคะ แล้วก็จะแช่น้ำเตรียมทำหน่อไม้ดองนะคะ มารอติดตามชมเลยนะคะ วันทำนะคะก็จะมารีวิวให้ชมนะคะ การทำหน่อไม้ดองสูตรของยายนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มารอติดตามชมนะคะ ตอนนี้เรามาแปรสภาพหน่อไม้ก่อนนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ นี่ก็ค่ะ ไปมาไม่ได้เยอะนะคะ สี่ห้าหน่อนะคะ ก็แต่ว่าหน่อใหญ่นะคะ ก็เลยจะค่ะ อาจจะได้หน่อไม้ดองเยอะอยู่นะคะ ค่ะ มารอติดตามชมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราแปรสภาพเราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาทำหน่อไม้ดองกันนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณสองวันนะคะ ประมาณนี้นะคะ สูตรของยายนะคะ ค่ะ มารอติดตามชมเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะทำหน่อไม้ดองนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนนะคะทำหน่อไม้ดองนี้จะเอาสูตรเคล็ดลับอร่อยๆมาฝากนะคะ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่สูตรนี้นะคะ สูตรคุณยายนะคะ ค่ะหลังจากที่ จัดการหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวก็สิ
นี่ก็มาฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ กระเป๋าไว้เทียมนะคะ ใบนี้ที่นี่ใช้เองนะคะ เอามาโชว์ให้ดูนะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้นะคะ นี่จะทำให้นะคะ ลายนกคู่นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ไซส์ เอส นะคะ ใบนี้แล้วก็ ใบนี้ก็ไซส์ เอส เหมือนกันนะคะ ลายขอพระราชทานไซส์ เอส ทรงเหลี่ยมนะคะ
เรียงเรียง
แข็งแรงทนทานนะคะ รับประกันนะคะ
เรียงใส่
ความคงทนสวยงามนะคะ ฝีมือประณีตนะคะ เรียบนะคะ เนียนนะคะ ฝีมือกลุ่มแม่บ้านบ้านนี้เองนะคะ ค่ะ รับประกันฝีมือนะคะ ค่ะ
อ่า
หรือหรืออยากได้ลายไหนสั่งได้นะคะ
อยู่เนียน
มีหลายสีหลายลายนะคะ
อ้าวมาอีกอืม
ทีนี้สั่งมาก็จะเป็นมีสีแดงเลือดนก สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ลายนี้จะเป็นลายผีเสื้อนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ ไซส์ เอส เหมือนกันนะคะ ค่ะ ใบนี้นะคะ
อ้าว
สวยนะคะ ทรงดี ค่ะ
นี่เนี่ยมันฟานพอดีได้สามถุง
สวยนะคะใบนี้ลายผีเสื้อ
ปลาเสียงต้มสามเทือ
แล้วก็จะมีลาย
ใส่บาตรค่ะ
ขอพระราชทานสีน้ำเงินนะคะ ใบนี้นะคะ
ได้สามถุง
ไซส์ เอส เหมือนกันนะคะ ไซส์ เอส เหมือนกันนะคะ
ไปเติมก็ได้เรียบร้อย
แข็งแรงทนทานนะคะสะพายหิ้วได้นะคะ สวยงามนะคะ หลายสีหลายลายนะคะ
ใส่เลย
ค่ะ เราจะสานนะคะสานด้วยด้ายสามมิลนะคะ
โอเค
ด้ายสามมิลสีทองนะคะ ทองเข้มนะคะ สวยนะคะ ส่วนมากนี้จะเน้นสีทองนะคะ ค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็นี่มีสินค้านะคะตัวใหม่นะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะ
โอเค มันหมดแล้ว
อันนี้เพิ่งหัดลองทำนะคะ ค่ะ ใส่ ใส่ข้าวก็ได้นะคะ <coughs> เป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ให้ให้ดูเต็มๆก่อน
เออเก็บไว้ อันนี้เอาที่ลงไปเรียกที่บ้าน
ให้โชว์เต็มๆก่อน นี่ค่ะ จะมีสามรุ่นนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ รุ่นเล็กนะคะ
เออ
นี้เพิ่งเพิ่ง ค่ะเพิ่งลองหัดทำนะคะเพิ่งลองหัดทำ ค่ะ
ใส่รองเท้า
เห็นไหมคะ
ทางนี้ลงมา
ค่ะ เพราะว่าอันนี้ซื้อ ซื้อมานะคะค่ะ ซื้อมากับกลุ่มแม่บ้านเหมือนกันนะคะค่ะเหมามาเลยสามใบนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ก็เห็นน่ารักดีนะคะ ค่ะแล้วก็แปลกดีนะคะนี้ก็เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง ห้า นะคะ ค่ะ ส่วนกระเป๋านะคะ กระเป๋าไวเทียมนะคะ ไซส์ เอส นะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะคะค่ะ พร้อมส่งเลยนะคะ นี่รวมค่าส่งไปในตัวนะคะค่ะ ก็ช่วยสนับสนุนของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะค่ะ กระเป๋านะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสินค้าใหม่ของกลุ่มแม่บ้านทำนะคะ นี่ก็จะศึกษาว่ายังไงใบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเหมารวมกันมาเลยนะคะ นี่เห็นน่ารักดีนะคะ ค่ะ น่าใช้ก็เลยค่ะ ก็ถามซื้อมา ก็บอกว่าพันห้านะคะสามใบ อันนี้จะใบใหญ่มากเลยนะคะ เป็นกระติบข้าวก็ได้ เป็นเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ค่ะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามนี่ได้นะคะ นี่คิดแค่ค่าส่งนะคะ ราคาไม่บวกเพิ่มนะคะ ค่ะ เพราะว่านี้จะอุดหนุนกลุ่มแม่บ้านนะคะ ของสรศรีเรานะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าวนะคะ เรียกกระติบข้าวก็ได้นะคะ ค่ะ มันจะเป็นสองชั้นนะคะ งานฝีมือนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใช้ความประณีตมากนะคะทำหลายวันนะคะเผื่อจะได้ใบหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ใครสนใจสีนะคะ นี่ก็จะสั่งเป็นโครงมาแบบนี้นะคะ ก็มาสานให้ในบ้านสานนะคะ ค่ะ ถ้าทำเองมันก็จะนานนะคะน้องค่ะ ถามว่าทำได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เราก็ต้องได้ซื้อนะคะ ก็เลยสั่งมาเป็นโครงแบบนี้เลยนะคะ ก็ มีสีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็สีเขียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะแกะให้ชมนะคะ จะมาแกะชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้สองพันดีขนาดนี้ไม่ธรรมดา นี่นะคะแกะดูแล้วนะคะก็จะ ไซส์ เอส นะคะ สีเขียว แดงเลือดนกนะคะแล้วก็ สีน้ำตาลนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยไม่ว่าจะเป็น ลายไหนนะคะลายผีเสื้อลายขอพระราชทานหรือว่า ลายนกคู่นะคะลายกังหัน ค่ะ ลายไทยเล็กลายไทยใหญ่นะคะ ค่ะ ลายดอกไม้มีหลายลายให้เลือกนะคะแต่ว่านี้ ส่วนมากนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ดู สามสี่ ใบเพราะว่านี่ขายมาแล้วนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็มาฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไหมเทียมหรือว่ากระเป๋าแบบใหม่นะคะจะเป็นกล่องข้าวก็ได้หรือว่าจะเป็นกระเป๋านะคะใส่โทรศัพท์เล็กๆก็ได้นะคะ ค่ะน่ารักดีนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากสินค้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ค่ะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง ห้า ขอบคุณค่ะ